วันนี้ผมมีไอเดียดีๆมาฝากนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะตกแต่งบ้านเพื่อต้อนรับช่วงเทศกาลแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ เราก็อยากจะสร้างบ้านของเราเนี่ยให้มีบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองใช่ไหมครับ ตรงนี้เลยครับที่ผมอยากจะพามาก็คือ Quattro Design Quattro Design เนี่ยนะครับเป็นร้านที่นำเข้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับหลายหลายชิ้นเลยเนี่ยไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนผมอยากให้แวะเข้ามาเลยครับอยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก นี่เองนะครับและที่เห็นบรรยากาศของห้องนี้เนี่ยนะครับเป็นการตกแต่งในสไตล์ที่เรียกว่าเป็นสไตล์ซาฟารีหรือว่าคนที่ชอบแคมปิ้งเนี่ยน่าจะถูกใจมากโดยเฉพาะเจ้า daybed ตัวนี้ครับเท่มากๆเลยนะครับมีดีไซน์ที่มีความวินเทจและก็มีความเนี๊ยบนะครับหลายๆคนที่ติดตามผมจากคลิปห้องซาฟารีถามมาเหมือนกันนะครับว่าไอ้เจ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยซื้อที่ไหนที่นี่เลยนะครับ unique มากมีที่นี่ที่เดียว
สวัสดีค่ะคุณโด
สวัสดีครับแหมโชคดีมากเลยได้เจอคุณเหมียวเจ้าของ Quattro Design นั่นเองนะครับซึ่งบรรยากาศที่นี่วันนี้เนี่ยรู้สึกพร้อมมากสำหรับการเฉลิมฉลอง
ก็สิ้นปีก็อยากเฉลิมฉลองคืนความสุขให้ลูกค้าก็เลยมีจับ Lucky Draw นะคะที่ที่ต้นคริสต์มาสนี้อะค่ะใช่
อ๋อนี่ไง ที่เราเห็นอยู่นี้ แล้วเวสป้าคันนี้มันเกี่ยวอะไรกับ Quattro Design
ก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อบิลนะคะถึงแสนห้าเนี่ยค่ะก็จะได้มาจับ Lucky Draw นะคะแต่ว่าจับแค่ Lucky Draw ยังไม่พอเรายังมีลุ้นต่ออีกว่าทุกแสนห้าเนี่ยเราจะเอาบิลมาจับเพื่อลุ้นรับเวสป้าอีกชั้นหนึ่งอีกด้วยค่ะ
ว้าวแต่ว่าใน Lucky Draw เนี่ยนะครับก็จะมีเป็น voucher ใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งทั้ง voucher ทั้งของเลยค่ะทั้งเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านแล้วก็ voucher นี่ตั้งแต่ ห้าพัน หมื่นหนึ่งถึง สองหมื่น ด้วยกันเลยค่ะ
เฉพาะเดือนนี้หรือเปล่าครับ
เฉพาะเดือนธันวาเท่านั้นเลยค่ะทั้งเดือน
เฉพาะเดือนธันวาแล้วมีอะไรพิเศษไปกว่านั้นไหมครับ
ถ้า ก็มี tier พิเศษพิเศษนะคะถ้าลูกค้าซื้อถึง
ครับ
เจ็ดหมื่น เนี่ยจะได้รับส่วนลดคืน สองหมื่น แล้วก็ทุกแสนเนี่ยเราจะลด
อืม
สี่หมื่น บาทด้วยกันแต่ถ้าใครเปิดบิลถึงล้านเนี่ยเราจะลดให้
ครับ
สี่แสนห้าหมื่น เลยค่ะ
ว้าว สำหรับคนที่อยากจะได้ไอเดียในการจัดวางแล้วก็ตกแต่งเนี่ยมาดูได้เลยนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอินเดียนาโจนกำลังไปท่องซาฟารีอะไรประมาณนั้นเลยอย่างเช่นโต๊ะนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับส่วนเก้าอี้เนี่ย สามหมื่นหกพัน นั่นแปลว่ามันเข้า tier ที่ทางคุณเหมียวบอกเอาไว้นั่นก็คือครบ หนึ่งแสน ลดไปเลย สี่หมื่น เพราะฉะนั้นผมว่าซื้อเซตนี้ไปเลยดีกว่าครับเท่ากับได้เก้าอี้ฟรีนะครับแล้วแถมราคาก็ยังถูกกว่าราคาโต๊ะในราคาเต็มอีกด้วย นี่สำหรับชิ้นนี้นี่พิเศษสุดถูกใจผมมากๆและเชื่อว่าถูกใจนักปั่นจักรยานด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นตู้ที่สามารถที่จะเก็บพวกอ c เซสซอรีต่างๆได้ของนักปั่นอย่างเช่น เปิดมาปุ๊บนะครับก็ใส่ทุกสิ่งลงไปในนี้ได้เลย นี่ผมชอบตรงนี้ครับ มีลิ้นชักเก็บของได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับ สามารถเปิดเป็นตู้เก็บรองเท้า นั่นหมายความว่าสำหรับชายโสดนะครับที่มีคอนโดเนี่ยอาจจะใช้ตู้นี้เป็นตู้เก็บรองเท้า แล้วก็แขวนสูทก็ได้นะครับ เท่มากๆเลย ที่นี่ยังมีเฟอร์นิเจอร์อีกหลากหลายสไตล์นะครับที่เรียบหรูดูเท่ดูหวานมีสารพัดเลยครับ แต่ว่ามุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่ผมอยากจะพามาดูเป็นตัวอย่างสำหรับการตกแต่งห้องอาหารในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกสรรนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับของตกแต่งต่างๆ เชิงเทียน หรือว่าอ c เซสซอรีต่างๆเนี่ยมาสร้างบรรยากาศให้กับบ้านเราเนี่ยเหมือนกับไปดินเนอร์หรูในร้านอาหารที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยก็ได้นะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในบรรยากาศที่เขาเซตเอาไว้ให้ดูของ living room หรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมีความหลากหลายของโซฟาและก็เฟอร์นิเจอร์ที่สามารถสร้างบรรยากาศที่เป็น character ของตัวคุณได้ เพราะว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยนะครับเป็นห้องหนึ่งที่บ่งบอกตัวตนของเจ้าของบ้านได้อย่างชัดเจนเลยแล้วนะครับ ผมแอบชอบโซฟาเซตนี้มากเลย อยากจะรู้ราคาครับ
ตัวนี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพัน ค่ะ
ถ้าผมซื้อตัวนี้แล้วผมก็เพิ่ม armchair ตัวนั้นตัวนั้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น หกหมื่น ค่ะ
รวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับ สามแสนนิดๆเท่ากับผมลดไปถึงแสนสองเลยทีเดียว
สองแสนนิดๆใช่ ใช่ เพราะว่าทุกแสนเราลด สี่หมื่น ใช่เลยค่ะ แสนสอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะได้สิทธิพิเศษใน tier ต่างๆ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น บวกกับอะไรอีกสักชิ้นหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย
ค่ะ
เราลดทันทีแสนสองเท่ากับไอ้ชิ้นที่เราเลือกมาเนี่ยได้ฟรีแล้วก็ราคานี้ก็ยังลดลงไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมชอบดีไซน์ของโต๊ะอาหารที่นี่มาก เพราะมีความหลากหลายมากเลยความพิเศษของโต๊ะอาหารที่นี่คืออะไร
ค่ะ เราเน้นวัสดุที่ทนนะคะ เช่นท็อปหินอ่อนก็ดูแลง่าย แล้วก็เราเน้นตัวขา ขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมือน
อืม
เหมือนเป็น sculpture
แต่ที่ผมติดใจโต๊ะนี้เพราะว่ามันสามารถที่จะนั่งได้ หกถึงแปด ที่นั่งเลยนะครับสำหรับบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ
ใช่
หรือมีปาร์ตี้บ่อยๆนี่เหมาะมาก โต๊ะตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอคะ สองแสนแปด ค่ะ
สองแสนแปด แต่ซื้อโต๊ะอย่างเดียวไม่พอต้องซื้อเก้าอี้ด้วย เก้าอี้หกตัวนี้ตกตัวเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ตัวละ สามหมื่นหนึ่ง หกตัวก็ประมาณแสนแปด
ถ้ารวมโต๊ะเก้าอี้แล้วเนี่ยมันก็ สี่แสนหก เนี่ยหมายความว่าผมจะได้รับส่วนลดแสนหก
ใช่ค่ะใช่
นี่เท่ากับได้เก้าอี้ฟรีไปเลยนะครับเนี่ยแต่ผมคิดเหนือไปกว่านั้นนะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะผมก็ปล่อยให้ครบ ห้าแสน ไปเลย
ก็ได้ลดสองแสนเลยค่ะ
ลด สองแสน ไปเลย แปลว่าผมสามารถไปมองหาของชิ้นราคา สี่หมื่น ฟรีกลับบ้านไปได้เลย
ถูกต้องค่ะ
และโคมไฟที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคือแบรนด์ ไอโค ซึ่งนำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์นะครับและที่เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงที่เดียวในประเทศไทย และจะบอกว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงบางส่วน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีอีกหลากหลายดีไซน์ที่สามารถจะเข้าไปดูได้ในเพจในเว็บไซต์ของเขา เรียกว่าถ้าถูกใจตัวไหนนะแวะมาที่นี่สามารถ pre-order ได้เลยนะครับ และอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่ามาที่ Quattro Design เนี่ยเราได้ครบทุกห้องเลยจริงๆ และที่สำคัญคือเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยสามารถมา mix and match ได้อย่างลงตัว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะไหนๆมาแล้วเนี่ยนะครับ จากเฟอร์นิเจอร์เซตนี้นะครับโซฟาเซตนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนได้กี่สไตล์ลองดูกันครับ ไปดูกัน เอาจริงๆนะครับที่ผมชวนคุณมาในวันนี้เนี่ยเพราะผมอยากจะบอกว่าจริงๆแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ผมใช้จริงๆ แล้วก็สามารถการันตีได้ครับว่าคุณภาพเขาดีจริงๆนะครับนำเข้าทุกชิ้นแล้วก็เป๊ะทุกชิ้นเลยทีเดียว ที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นที่ดีมากๆ เพียงแค่ในช่วงเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้น แวะเวียนกันมานะครับที่ Quattro Design ครับสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ